ก็จะต่อปลั๊กตัวผู้กันก่อนนะครับ ปลั๊กตัวผู้คือตัวนี้ อ่าตัวนี้ จะต่อยังไงให้สายปลั๊กตัวผู้ของเราแน่น นะครับก็ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ คือจริงๆแล้วปลั๊กเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ เราก็คลายออกมาได้เลยปลั๊กตัวนี้เป็น นี่ครับ เราก็ โค้งนะครับ โค้งเขากลับมาอีกทีหนึ่ง เราสอดให้ผ่านไปก่อนนะครับสอดให้ผ่านเข้าไปนะครับ วิธีการต่อปลั๊กแบบไม่ให้มันหลุดนะครับ เราสอดเขาผ่านไปปุ๊บเราก็ ดึงกลับเข้ามานะครับ ให้วงโค้งของเขา โค้งกลับเข้ามาหาน็อตนะครับ นี่ครับ วงโค้งของเขากลับมาหาน็อตเสร็จเราก็อัดให้แน่นเลยครับ อย่างนี้เอาช้างมาดึงก็ไม่หลุดครับ การปอก เราจะต้องปอกในวงให้วงโค้งของเขาตีกลับมาที่เดิมให้ได้นะครับ ก็ปอกก็อยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับ จะเอาตลับเมตรวัดหรือไม่วัดก็ได้นะครับ นี่ครับ จนใส่เข้าไปเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบผ่านเข้าไปก่อน แล้วเรานี่ครับ เดี๋ยวเราก็ โค้งนะครับ ให้เขากลับคืนมา ลักษณะการกลับคืนมาก็คือสอดกลับคืนมาที่เดิมนะครับ นี่ครับ แย่นิดนิดนึง นะครับ จะแย่ก็ได้ไม่แย่ก็ได้ เราก็จะเห็นว่าทองแดงเขาวิ่งย้อนกลับแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ ทองแดงย้อนกลับแล้วเราก็ ล็อกให้แน่นเลยครับ เขาก็อยู่จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่าเอาช้างมาลากก็ไม่ขาดไม่หลุดครับ นี่ครับ คราวนี้ก็ใช้ท่อนต่อไปครับ เราก็จะบิดให้เป็นเกลียวนะครับ ท่อนนี้ก็ทำเหมือนกันครับ คลายเกลียวให้เสมอก็สอดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็โค้งกลับมาโค้งกลับเข้ามาที่เดิมนะครับ ก็คือลักษณะให้เขาวนมากับน็อตนะครับ นี่ครับ เขาวนกลับมาเหมือนเดิมที่น็อตนะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไปในล็อกนะครับ ใส่กลับเข้าไปเสร็จ เราก็อัดน็อตให้แน่น ช้างมาลากก็ไม่ขาดครับ แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นปลั๊กตัวผู้ แน่นแล้วเรียบร้อยครับ